กัดผิดไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กัดซ้ำอีกทีหนึ่ง นี่ครับ เหยื่อสายนะครับ ไม่ใช่ว่าปลาจะกัดไม่โดนนะครับ โดนเหมือนกันนะครับเนี่ย ดูดิ แล้วดูไซส์เลยครับ ไซส์แบบ เท่าตัวเหยื่อเลยแหละ นี่ครับ สายแก้คัน โอ้ สีขาวนะครับผม ถึงมันจะสายนะครับ แต่บางคนเนี่ย คิดว่ามันจะกัด ปลาจะกัดไม่โดนนะครับ แต่ว่าสายก็จริงครับ แต่ปลาเนี่ยกัดโดนนะครับผม เพราะว่ามันสายเฉพาะช่วงช่วงหัวนะครับ อ่ะ ปลาก็ปล่อยไปละ ไหลลงน้ำไปแล้วครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ เหยื่อสายนะครับ สายแต่หน้านะครับ ช่วงหางเนี่ยจะสายเพียงเล็กน้อยนะครับ ตัวเบ็ดเนี่ยสายเล็กน้อย ทำให้ปลาเนี่ยกัดกัดโดนนะครับผม โอเค สุดยอดมากครับ